ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่ครับชุมแพนะครับผมวันนี้เรามางาน demo นะครับผมครับวันนี้ก็มีเอกซาวครับชาบูมิวสิกครับผมแล้วก็รถแห่ไหทองคำเป็นหนึ่งคันนะครับผมครับนี่ก็เป็นเอกซาวคันนี้ทำมาสองปีครับวันนี้ฟังเทียบกันครับคันนี้ class เอ บี นะครับผมครับ คันนี้ class B ครับผมกลางหกทางครับผมครับไหทองคำกลางห้าทางครับแต่คันนี้พิเศษเพิ่ม horn ขึ้นมาครับผมครับ วันนี้จะพาชมบรรยากาศครับงานของเราว่ารถแห่มากี่คันครับรถแห่ก็มาเยอะมากครับผมครับเมื่อวานนี้ก็เป็นงาน demo เครื่องเสียงครับผมวันนี้ให้น้องมาวันนี้ผมก็มาเองครับผมครับเพราะว่าวันนี้ติดภารกิจส่งงานรถแห่ครับผมครับ วันนี้ก็จะพาไปชมคุณภาพเสียงแต่ละคันนะครับเป็นยังไงบ้างครับผม
และช่วงนี้พร้อมแล้วกับพวกเราชาบูมิวสิกจังหวัดเลย รถกับระบบเสียงเอกซาวด์ชัยภูมิผมพลังดังเวอร์ดอกลำโพงไอบ้าแรงสั่งได้ ร้านเคบะชาบูอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยร่วมสนับสนุนครับ ขออนุญาตช่วงนี้ด้วยกันแล้วกันนะอยู่กับเราชาบูมิวสิกครับ เคียงคู่คงทานไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูนะขอขันเพิ่นก็เหงาคือกันสกินเพิ่นแน่ได้บอกอีเพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอได้อยากมีคนเคียงคู่คงทานไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูนะขอขันเพิ่นก็เหงาคือกันสกินเพิ่นแน่ได้บอกอีเพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอเลยน้อยอยากมีคนเคียงคู่คงทานไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูนะขอขันเพิ่นก็เหงาคือกันสกินเพิ่นแน่ได้บอกอีเพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ กันสั่นเฮาสิได้พ่อกันบอกเจ็บโอ้ยน้อ ความหักแท้ห่างงามตาอายในยาวยาว โอ้ยน้อ สั่งเด็กคนหลายใจหักไผบ่จริงสักที โอ้ยน้อ ก่อนความย้ำใส่ไว้ใจบ่ได้อีหลี โอ้ยน้อ สุดท้ายอยากขออยู่ห่างหักเจ้านั่นล่ะ
ไหทองคำมิวสิกร่วมกับวงดนตรีถุงปุยแบนจากอำเภอชุมแพครับ เย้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  เอวมาเอวมา เย้เย้ครับ ใส่เอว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 
Are you ready? ถ้าพร้อมแล้ว One two three go. วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห สาวสวยหล่อเยอะมาก
โยนี่ใช่แต่เด็กแข็งแรงมันกับมึงก็เลยกัดแบบพุ่นเบาๆไกลเจ็ดบอกมึงตั้งใจฟังนะก็จะวิ่งแล้วมันจะดิ้นมาก่อน บอกก็จะวิ่งแล้วมันจะดิ้นมาก่อนถ้ายังไม่เสียแล้วมันดิ้นมาก่อนเพราะนี่คือชาชองสาวของฉันต้องนั่งมองดาวถึงไม่มีเพชรแปลว่าแต่เธอมีชาชองเรากูมีวันแล้วว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนเพราะสู้คนเดียวก็คงไม่อาจไหวเพราะนี่คือชาชองที่เพื่อนเพื่อนอยากกูรับแรงสั่งไปสักกันจับไปสักกันจับคุณแม่ผมไม่ให้เธอ เพื่อนสุขคนนี้ก็มาแน่จับเราสักกันจับเราสักกันจับกันสักกันได้สัก พี่เกิดมาดินไม่ใช่ดาวแต่เนี้ยมันอยู่บนดาวไม่ใช่ดินพี่ชุบแผ่นดินนี่ไม่สาวพี่เบนที่มาแล้วพวกมึงได้ยิน
ยังไงจ๊ะ สายย่อสายย่ออยู่ไหนเอวมาเอวมา
อยู่ในปาร์ตี้เราอยากกับปาเยอะเธอสวยเซ็กซี่เราอยากกับปาเยอะเป็นผู้ชายชอบเพลงกับปาเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปกับปาเยอะอยู่ในปาร์ตี้เราอยากกับปาเยอะเธอสวยเซ็กซี่เราอยากกับปาเยอะเข้าเป็นผู้ชายชอบเพลงกับปาเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปกับปาเยอะ
อยู่ในปาร์ตี้เราอยากกับปาเยอะ